สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยอมปรับตัวให้เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย ในทางตรงข้าม ท่านกลับพยายามแสวงหา คนที่สนับสนุนท่าน มีการออกตระเวนตามต่างจังหวัดไปเซลฟี่ไปแจกลายเซ็นซึ่งสิ่งนั้นผมพูดตรงๆว่ามันปลอม ร้อยวันพันปีไม่เคยมีแบบนี้เรายืนยันว่านั่นคือมันปลอม และ เขาพยายาม จะใส่ร้ายพวกเรา ว่าเป็นพวกจาบจ้วงพวกล้มเจ้า พวกปฏิวัติ ผมขอพูดตรงๆวันนี้ที่นี่ พวกเราเป็นคนตรงไปตรงมา วันนี้เราต้องการปฏิรูปจริงๆถ้าวันไหนเราอยากปฏิวัติเราจะบอกว่าเราจะปฏิวัติ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าเราจะบิดพลิ้ววันนี้ปฏิรูปคือปฏิรูปวันไหนไม่ยอมปฏิรูปเราจะปฏิวัติ นี่คือการประนีประนอมครั้งสุดท้ายซึ่งพวกท่านไม่รับไมตรีของพวกเรา วันนี้ นอกจากแก๊สน้ำตาแล้วเรายังถูกกลุ่มเสื้อเหลืองทำร้ายร่างกายพวกเราเมื่อสักครู่มีการปาระเบิดปิงปองเพื่อนเราเจ็บไป5 คน การของพวกเราซึ่งเป็นเยาวชนเจ็บอีก7 คน รุ่นพี่น้องเราคนหนึ่งถูกกระสุนปืนยิงที่ขาได้รับบาดเจ็บ นี่คืออะไร นี่คือสัญญาณว่าพวกท่านจะไม่ยอมปรับตัวใช่หรือไม่ นี่คือสัญญาณของชนชั้นนำว่าไม่เห็นหัวราษฎรอย่างเราใช่หรือไม่ ถ้าใช่ต่อไปนี้ประกาศตรงนี้ไม่มีการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น ฝากและพูดดังๆตรงนี้ต่อไปนี้ไม่มีการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องไปเดินทางออกหาเสียงตามต่างจังหวัดไม่ มีที่ไหนคนเก่งคนกล้าขอบใจถ้ามีคนเก่งคนกล้าคือราษฎรที่อยู่ที่นี่ พวกเราทุกคนที่มาวันนี้ ผมชื่นชมจริงๆผมอยู่ตรงหน้าบุญรอด โดนแค่แก๊สน้ำตานิดหน่อยผมก็วิ่งออกไปแล้วแต่พี่น้องซึ่งเป็นเยาวชนวิ่งเข้าหาแก๊สน้ำตาอย่างกล้าหาญผมอยากให้ปรบมือตัวเองหน่อยครับ และที่ขึ้นมาพูดบนเวทีวันนี้ ไม่ได้พูดในฐานะแกนนำแต่พูดในฐานะราษฎรคนหนึ่งซึ่งต่อไปนี้ไม่ประนีประนอม วันนี้ ร่างรัฐธรรมนูญของพวกเราถูกใส่ร้ายกล่าวหาต่างๆนานา มีตัวแทนของพวกเราเข้าไปอธิบายพูดจนปากกระฉีกก็เหมือนสีซอให้ควายฟัง มีนักวิชาการอาจารย์จร มีตัวแทนจากกลุ่มไอลอเข้าไปอภิปรายพวกมันไม่ฟังแต่อย่างไรก็ตามอยากให้พี่น้องทุกคนปรบมือให้ทีมงานไอลอทุกคนนะครับ ท่านคือตัวแทนของพวกเราทุกคนที่เข้าไปพูดในสภาวันนี้ และพรุ่งนี้ ประวัติศาสตร์ชาติไทยจะจารึก อย่างหนักแน่น และชัดเจนว่าไอ้อีคนใดล้มร่างของประชาชนพวกนั้นทรยศต่อราษฎร พรรคการเมืองไหน คว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับราษฎร พรรคนั้นเป็นทรราชเป็นศัตรูกับประชาชน เอาละ เมื่อท่านไม่ยอมปรับตัวไม่ยอมปฏิประนอม เอาละสว อยากแสดงบทบาทเป็นสุนัขรับใช้กันนัก พรุ่งนี้ เชิญมึงโหวตไป มึงจะคว่ำกี่ร่างจะผ่านกี่ร่างเชิญมึงโหวตไป พรุ่งนี้ ราษฎรทุกคน จะแสดงพลังอีกครั้งกลางเมืองถ้ามึงคว่ำกูจะแสดงความโกรธแค้นต่อพวกมึงพรุ่งนี้4 โมงเย็น ครับพี่น้อง วันนี้ พวกเรา จะบอกว่าชนะมันก็น้อยไป แต่เราโคตรชนะแล้วมาชี้หน้าพวกมันว่าพวกขี้แพ้หนีจุกตูดไปทุกตัว แบบนี้เรียกว่าไม่แน่จริงไอ้พวกสวสุนัขรับใช้ปากดีแต่พอรู้ว่าพวกเราตีฝ่าเข้ามาถึงหน้ารัฐสภามันนั่งเรือหนีไปทุกคนครับพี่น้อง เป็นขี้ข้า เป็นสุนัขรับใช้ที่กระจอกที่สุด และ ขอย้ำ พรุ่งนี้จะเป็นการแสดงออกและเป็นนัยยะสำคัญ ว่าพวกเราต้องการอะไร ต้องการต่อสู้ไปถึงไหนไปแสดงฉันทามติร่วมกันพี่น้องคนไหนจะไปด้วยกันพรุ่งนี้ชู3 นิ้วสูงๆเลยครับ นี่คือสัญญา ว่าพวกเราจะต่อสู้ร่วมกัน ร่วมเป็นร่วมตายกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมี ต่อไป อยากขอเชิญ แม่ทัพใหญ่แม่ทัพหลักอีกคนหนึ่งขึ้นมาพูดกับพี่น้อง พวกเรา ทุกคน ขอให้ปรบมือให้กำลังใจ กับแม่ทัพเพนกวิน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่เคารพอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนอื่นผมจะต้องขอขอบคุณน้ำใจเรี่ยวแรงกายเรี่ยวแรงใจและเรี่ยวแรงความคิดของพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาอยู่กันในที่นี้ พวกเรามาจากต่างถิ่นพวกเรามาจากต่างที่ มีกัน คนละพ่อคนละแม่ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่นั่นหาใช่สาระสำคัญไม่เมื่อเทียบกับว่าวันนี้เป็นต้นไปเราคือครอบครัวเดียวกันครอบครัวอุดมการณ์มีสายสัมพันธ์ทางความคิด สภาสปายสภาสถานซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่อัปลักษณ์ที่สุด น่าจะเป็นรัฐสภาที่อัปลักษณ์ที่สุด ทุกคนเมื่อตอนที่ยังมีแสงก็น่าจะได้เห็นถึงยอดเจดีย์สีทองนั่นคือยอดปราสาทแค่มันเอาปราสาทมาครอบสภานั่นคือการที่ศักดินาเอาพระบาทไปเหยียบหัวประชาชน และจะไม่มีวันอีกต่อไปจะไม่มีอีกต่อไปที่เราจะกลายเป็นฝุ่นใต้ตีนให้เขาเหยียบให้เขาย่ำให้เขาขยี้ให้เขาเอาน้ำมาฉีดเอาแก๊สมายิงใส่ให้ลิ้วล้อมาทำร้ายร่างกายจะต้องไม่มีอีกต่อไป วันนี้ก่อนที่ผมจะลาออกไปผมจะลาเวทีไปจากพี่น้องพรุ่งนี้ โทษทีผมไม่ลาออกไอ้คนที่ลาออกมันต้องประยุทธ์ ผมขึ้นมาเป็นตัวแทน ของคณะผู้จัด ในการที่จะประกาศยุติการชุมนุม เพื่อเก็บแรงไปราชประสงค์วันพรุ่งนี้ การที่เรา กลับไป นั่นไม่ใช่การถอยนี่คือการรุกหนักเข้าไปอีกเพราะตอนนี้ผมขอประกาศยกระดับการชุมนุมอย่างเป็นทางการ จะไม่มีคำว่าแผ่วจะไม่มีคำว่าเบานั่นคือการปล่อยโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายความมั่นคงในการทำให้เราเสียกำลังใจแต่วันนี้ผมขอพูดชัดๆบ๊อบบ๊อมบ๊อมมาทุกวันสม่ำเสมอ วันพรุ่งนี้เปิดศักราชแรกเปิดวันแรกของการต่อสู้ราชประสงค์วันนี้มันฉีดน้ำใส่เราอย่างไรพรุ่งนี้พี่น้องกระป๋องสีคนละกระป๋องไปที่ราชประสงค์เราจะได้ไปสตช.กระป๋องสีคนละกระป๋องผมขอพี่น้องแค่นี้พี่น้องเตรียมมาได้หรือไม ได้ไม่ได้ ได้หรือไม่ วันพรุ่งนี้เราจะฉีดสี ใส่ทุกอย่าง ของสถานีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระป๋องสีคนละกระป๋องเราจะทวงความเป็นธรรม ขอให้พี่น้องทุกท่านพบกันพรุ่งนี้ 4 โมงตรงโดยพร้อมเพรียง สำหรับการเดินทาง ขอ สีเหลืองก็ได้จะได้ย้อนมัน ผมขอชี้แจงว่าให้พี่น้องเดินทางออกไปทางนั้น เพราะ ทางนี้นั้นมีมินเนี่ยนคอยดักซุ่มทำร้ายเราอยู่ผมไม่อยากให้ใครเป็นอันตรายให้ออกไปทางบุญรอด ออกไปทางบริษัทบุญรอด ออกไปทางบริษัทบุญรอดบางกระบือต้องชี้แจงก่อนว่าเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปนั้นหาได้มีประโยชน์ไม่เพราะในระหว่างที่ตำรวจฉีดน้ำมาสกัดกั้นเราสวใจปาซิวมันได้หนีออกจากสภาที่ไปหมดแล้วเหลือแต่สส ดังนั้นพรุ่งนี้ไปล้างแค้นไปล้างแค้นจดจำความเจ็บความปวดความแสบเหงื่อทุกหยาดเลือดทุกหยดพรุ่งนี้ไปว่ากันราชประสงค์ 4 โมงสวัสดีครับ
ค่อยๆลุกขึ้นนะครับ และค่อยๆเดินกลับบ้านไปพักเอาแรงพรุ่งนี้เจอกันที่ราชประสงค์ ออกทางบุญรอดนะครับพี่น้อง